สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ทริคการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยกันนะคะ
พวกเธอมีทริคการทำ portfolio ยังไงหรอ
เออส่วนตัวเราหลักๆคือเราจะเน้นเข้ากิจกรรมแล้วก็ทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้อะ
ของเราก็จะเป็นเข้ากิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นให้ค่ะเช่นแบบกีฬาสีหรือวันสำคัญต่างๆของวิชานั้นแล้วก็จะเป็นเข้าร่วมกิจกรรมตามบูธต่างๆที่มหาลัยจัดขึ้นนะคะ แล้วก็ทำจิตอาสาใส่ portfolio ประมาณนี้
รู้สึกหรือการสัมภาษณ์เป็นยังไงบ้าง
ความรู้สึกก่อนสัมภาษณ์ของเรานะก็จะมีตื่นเต้นแล้วก็กังวลนิดหน่อยเพราะว่ายังไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนเลย แล้วก็หลังการสัมภาษณ์ก็จะโดนถามคำถามว่าทำไมถึงอยากเข้าคณะนี้เพราะอะไรอะไรประมาณนี้
ส่วนตัวเราก็ประมาณแบบว่ามีความตื่นเต้นประหม่าเล็กน้อยอะไรประมาณนี้ อาจารย์ก็จะถามเกี่ยวกับคำถาม basic ทั่วไปเลย แบบว่าแนะนำตัวเอง แล้วก็ทำไมถึงอยากเรียนคณะนี้
แล้วในการเตรียมตัวรอบสองของพวกแกมีอะไรบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้าง
คณะเราก็จะใช้เป็น TGAT แล้วก็ TPAT 3นะ เราเตรียมตัวด้วยการอ่านข้อสอบเก่าๆ ดูข้อสอบเก่าๆ เยอะๆ แล้วก็ทางโรงเรียนมีการจัดติวก่อนสอบ TGAT อยู่1 เดือน
แล้วของแกล่ะ
ส่วนของเรานะครับ ก็มีการสอบ TGAT นะครับ แล้วก็เป็นคณะการบัญชีและการจัดการคะแนนเกรดการยื่นห้ามต่ำกว่า 2.50 ครับ
รอบที่สามแกเตรียมตัวยังไงบ้าง
รอบที่สามเราก็เตรียมตัวในการสอบ TGAT แล้วก็เตรียมเกรดไว้ยื่นในรอบ admission เรายื่นในรูปแบบที่สองก็คือเรายื่นใช้เกรดแล้วก็คะแนน TGAT แล้วก็รอผล พอเรารู้ผลแล้วเราก็ไปยืนยันในระบบ นั่นก็คือวิธีการเตรียมของเรา
รอบสี่จะเป็นรอบรับตรงอิสระ คือ เป็นเหมือนของเด็กซิ่วประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รอบที่สี่ของมหาลัยเรานะคะ จะมีสองครั้ง อาจจะมีสองครั้งค่ะ ก็คือ 4.1 แล้วก็ 4.2 ค่ะ 4.1 จะเป็นการใช้เกรดเฉลี่ย แล้วก็GAT PAT ค่ะ แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเหมือนรอบทั่วไปปกติ ส่วนรอบ 4.2 จะใช้แค่เกรดเฉลี่ย แล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ในรอบที่ ติดนะคะ เป็นรอบที่ 4.2 ค่ะ เป็นการใช้แค่เกรดเฉลี่ย แล้วก็ในรอบ 4.2 จะมีการเลือกคณะเลือกสาขาได้แค่ 2 คณะเท่านั้นค่ะ แล้วก็ในรอบ 4.2 นี้ จะ ไม่มีการสัมภาษณ์ก็คือสมัครแล้วก็รอรู้ผลเลยค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับทริคการเตรียมตัวเข้ามหาลัยของแต่ละรอบ วันนี้เราก็ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ